สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องแสงอรุณชีวิตอีสานสุขุสุคนนะครับมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาด้วงนะครับด้วง เขาเอิ้นว่าด้วงหยังกับพ่อ ด้วงเงามันนะครับมันอยู่ในเงามันนะครับโตมันก็สิประมาณนี้นะครับเบิ่งเห็นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ โตมันสิ โตใหญ่นะครับด้วง นะครับทอโปมือโปรตีนนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง มันกัดเนี่ยไว้เรียบร้อยนะครับ ติดตามชมครับว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเบิ่งครับคุณพ่อครับคุณพ่อซื้อหยังครับ คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดไร่มันนะครับอยู่ ทางโคราชนะครับ นะครับกะ ขุดน้ำเหงามันครับ
กินแล้วมันหัวเป็นยังไงครับโอ้ย
เบิ่งนะครับมีตัวบ่ครับ พี่น้อง เบิ่งครับหัวมันเด้อผู้ใดอยากได้พันธุ์มันมาเอาน้ำพ่อเด้อครับ
อยู่ไปเข่าหนองไม่หรอ
นั่นครับ
นี่เลย
พี่น้อง หัวหน้าครับ ตัวใหญ่ครับเงาหนึ่งมีตัวเดียวครับพี่น้องเอ้ย
มันสอดเนี่ยสามเงายี่นี่
มันมากินผลผลิตทางการเกษตรนะครับ คันมันได้กินแล้ว หัวมันสิบ่ใหญ่ พ่อเพิ่นกำลังสิเก็บกู้ผลผลิตนะครับเบิ่งครับ มื้อนี้มาเอาพันธุ์มันครับก็เลยมา เบิ่งครับ การเอาด้วง แซ่บเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากกิน มาหาเอาเด้อครับ ให้คุณพ่อหาเบิ่ง ด้วงหมูนี่เพิ่นว่าพอมันใหญ่ไปแล้วมันลอกคราบเป็นแมงกอกครับ ตามภาษาอีสานบ้านเฮา อืมเก็บขาดพี่น้องพี่น้อง นี่เด้อครับปุ่นนะ ตัวใหญ่ครับ เอาไปทอดเอาไปคั่ว นี่นะครับชีวิตอีสานบ้านเฮา
ต่อกันได้สองเงา สามเงา
นี่ครับสังเกตได้ว่าถ้าเงามันสิกินครับ เงามันสิอยู่มันสิเป็นแบบต้นมัน มันสิกินต้นมันไป หัวมันใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้ยังบ่ทันนั่นเลย
นี่ครับ นี่เห็นตะดากไหมครับเนี่ย มันก็โกยน้ำไปเลยครับมันกินหัวมันเบิดกินเงามันเบิดครับ คุณนะพี่น้อง สุดยอดครับติดตามชมต่อไปครับ
ไม่เห็น
เงา แต่ละเงากับบางเงาก็อยู่บางเงาก็บ่อยู่นะครับ
บ่อยู่ไม่เห็น
เบิ่งเงาไหมครับ
เป็น
อีกเงาหนึงอีกเงาหนึง
มันว่าเป็นนั่นเป็นเป็นเป็น เป็นไอ้แม่กอกอะไรแม่ไม่เห็น
ใส่วะ
ไม่เห็น
ว่านว่าเห็นอยู่นี่เด้เงาหนึง เฮี้ยงกันนี่เด้ นี่นี่พ่อ เออ นี่ครับนี่ห้อยมันกินครับ
เก่าแล้ว มันบ่อยู่แล้ว
ห้อยมันกินอยู่อยู่ นี่แหละครับห้อยมันกิน
มันเก่าแล้วมันบ่เห็นว่านั่น
บอกว่าพ่อแล้วก็ขุดว่าหันเราอยู่เพื่อน เถอะเบิ้งครับเถอะเบิ้ง ครับขึ้นมาแล้วครับ น่าจะอยู่ครับเงานี่
หายอยู่หันละ
อยู่ปะ
บวมันเก่าขนาดนั้นหัวน้อย มันกินมันกินนั่นต้นแล้วแล้วหัวบ่ใหญ่เลย อู้นี่
นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ พี่น้องเลยให้ชูบังดูพ่อ นะครับกัดมือนี่เลียดซาละเอียดซ้ายเลยพี่น้อง ได้อีกหนึ่งตัวครับ
มันฝังอยู่ในดินก็มี
เอาไปเบิ่งกับแม่ครับแม่เจ้าของไร่ เพิ่นได้บ่ นี่เอานี่มีแท้แน่นอนครับ คุณแม่จะเอาขึ้นไหมเบิ้งครับ
มันเก่าแล้วมันสิมีบ่
นี่ครับก็หาไปน้ำหัวมันนะครับ
ถอนออก
อยู่ในหัวนะครับ
อืมอืม
อาจจะอยู่ในหัว
อยู่แท้
มันกินหัวมันนะครับ มันหัวบ่ใหญ่เลยครับ ต้องกำจัด ผมว่าอยู่ในหัวนี่แท้แน่นอนครับ
มีบ่ มีบ่
ถูกเบิ่งแม่
โอ้ยอยู่ใส่เนาะ ไปแล้ว
อืมหูนี่บ่อยู่ครับพี่น้อง
บ่อยู่อีกแหละ ว่ามันไปแล้ว
แม่บอกว่าห้อยมันไปแล้วนะครับบ่อยู่ครับหูนี่เดี๋ยวเบิ่งหูไหมครับยางมานะครับยางหานะครับมันก็สินะครับประมาณนี้นะครับ หูที่มันอยู่ นะครับ
มันผมมาเยอะเก่า
เงาที่มันอยู่นะครับ มาครับคุณพ่อครับ นี่คุณพ่อได้มาอีกตัวหนึ่งครับ เบิ่งนะครับนี่ เดี๋ยวคุณพ่ออีกคุณได้เบิ่ง เงาที่มันอยู่ครับมันสิมีห้อยกิน ของด้วงครับ เบิ่งเลยครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ แต่ว่าเป็นแต่ตัวใหญ่อยู่ครับ เอานี่
มันก็แล้วแต่ดวงนี้ห้ามกับบ่อยู่ อืมห้อย
ใหญ่ขาดเด้อ เงี้ยเงี้ยเงี้ย
บัง หัวลุกมาพื้นแล้ว นี่เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับมันกินหัวมันอยู่เนี่ย นี่ครับตัวนึงนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เออ เบิ่งเงาต่อไปครับพี่น้อง มีมีตัวเดียวเงาหนึ่งครับ นี่ครับ เงา นี่เงาหนึ่งครับ มันสิมีหู มันสิมีห้อยกลิ่นของดวงครับ พอเงานี้เพราะ เนี่ยกดย่างหาเบิ้งครับ สิบยี่สิบตัวก็อิ่มครับแซ่บพร้อม มันๆครับยามนี่
เมาเหรอ มันได้สิให้ตัวเมาบ่
โอ้ยเอาไปขายกิโลละแพงนะครับพี่น้องนี่
ทางที่
นี่ครับ มื่อนี้มาเอาดูกมันครับ ว่าได้เจตนามาเอาด้วงนี่ครับ
ลงติดหัว
มันเป็นครับก็เลยทายพ่อแม่เบิ้ง พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้ง ว่ามันอยู่จังได เอาไปไว้ ทุนให้เรานำ
บ่เห็น มันออกแล้วมั้ง
อยู่ในหันละอยู่ในหันละ ถอนออกเลย
ออกแล้วมั้ง มันตัวมันก็ออกแล้ว
ถือตัวมันเด้อ อยู่อยู่
อยู่ข้างใต้
อยู่ข้างใต้เงาเลยครับ โกนน้ำลงไป นี่ครับมันกินหัวมัน แหลกเอเล่เบิร์ดครับพี่น้องพี่น้อง ครับอยู่นี่นี่เนาะนี่ น้ำเงามันนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ตัวดินนิ่นๆครับเนี่ยแม่ขุดได้ครับ
มันกำลังออก มันกำลังออก
เบิ้งแม่สิแย่เบิ้งนะครับ โอ้ยนั่นเลยครับพี่น้อง กำลังออกมาครับ อ่า โอ้ยเสียงรถไถรบกวนเนี่ยด้วยครับพ่อพี่น้อง
นั่นนั่น
นี่พ่อพี่น้องออกมาแล้วครับ
อ่า
แง่ด่ากันมันออกมาครับ นี่ จอดครับคุณแม่ขุดได้ครับ
นั่น นั่นได้แล้ว
นั่นออกมาแล้วครับ
เอาเลย
นี่นะครับจับออกเลยนะครับ
<laughs>
ใช่ล่ะ
คือจับยากเถอะ
<laughs>
<laughs>
อึ๊บ นี่ครับโอ้พ่อแม่พี่น้อง
อ่าได้แล้วโตเก็บ
นะครับตัวเป็นไงครับ โอ้ยพอดีรถมาเอาอันมันพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้เสียงดัง
ก็เลยเสียงดังไปหน่อยนึงนี่ก็เป็น ด้วงนะครับที่ได้นะครับมากับคุณแม่นะครับ ได้เพราะเป็นนะครับวิทยาทานให้ทุกท่านได้เบิ่งนะครับ พอได้เป็นว่าการหาอยู่หากินแบบอีสานเขาเป็นยังไงนะครับเขากับว่าเอาหลายเอาพอได้กินครับ
ต้นรถมาต้นมันเดี๋ยว
นะครับรถมาเอาต้นมันแล้วเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวต้นมัน
จะได้ไปเอาต้นมันนี่ครับพี่นี่ครับขอบคุณครับ